สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่งานแอ่วตลาดกาดหมั้วนะครับ อยู่ที่ซีคอนสแควร์ศรีนครินทร์นะครับ งานจะมีจะถึงวันที่ ยี่สิบแปด นะทุกคน จะพามาดูบรรยากาศในงานนะครับ พอเข้ามาด้านในนะก็จะมีแบบร้านค้าต่างๆมา จัดจำหน่ายสินค้านะครับ ร้านแบบ สินค้า feel แบบทางเหนืออะไรเงี้ยนะ เสื้อผ้าแบบสไตล์ทางเหนือก็มานะฮะไอ้นู่น <laughs> อลังการมาก เวทีอลังการมาก อ่ะเดี๋ยวลองเดินดูเรื่อยๆนะแบบว่าแต่ละจุดมีอะไรบ้างนี่เขามีการแสดงอยู่ เดี๋ยวลอง ลองเดินดู อ๋อ เอออันนี้มันเป็นแบบ
ครับก็
เป็นแบบว่าบ้านแบบ
อันนี้มาดูนะครับเนาะเก็บภาพ
ชาวเผ่าอะไรอย่างนี้หรือเปล่า เห็นมีแบบว่าการ
ซีคอนสแควร์ บ้านม่อนฝ้ายครับ
อ่าอันนี้จำหน่ายด้วยนะ
ยุคเชียงใหม่ที่ซีคอนมานะครับจนถึงสิ้นเดือน
ร้อยยี่สิบ ขายด้วยขายด้วยสแกนจ่ายได้นะทุกคน นี่คือแบบว่าสินค้าต่างๆ
ตาม
เป็นแบบว่า
เลย
feel จักสานเนาะ
ถ่ายรูปบรรยากาศก็ได้นะครับ
หลากหลากหลายอย่างนะ อันนี้เขาจะมีแบบว่าการร้องเพลงไปแล้วก็ให้ซื้อกับข้าวไปนั่งรับประทานอาหารต่างๆได้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราแบบลองเดินวนคนเยอะมากเลย อันนี้คือเป็นแบบ เป็นบ้าน ชาวชาวเผ่า เป็นบ้านแบบคนเหนือ สมัยก่อนอะไรเงี้ยเนาะ ก็จะมีแบบว่าสินค้าให้เราเลือกช้อปปิ้งหลากหลายนะครับ อันนี้เป็นแบบว่างานจักสานงานไม้อะไรต่างๆนะ นี่แปดสิบบาทน่ารักนะห้าสิบบาทเอาเล็กๆเอาไปตกแต่งนะทุกคน มันอาจจะใช้งานจริงนะ ไม่ได้ไงบางอย่าง แต่ว่าเอาไปตกแต่งบ้านอย่างเงี้ยนะฮะ เป็นบ้านแบบ โบราณโบราณมีหมวกด้วย หมวกแต่ละชนิด แต่ละแบบแต่ละ อย่างนี่แปดสิบบาทน่ารักมาก กระติบข้าวก็มี ซุ่มซุ่มไก่ <laughs> เป็นแบบขนาดย่ออะคือ อันนี้คือแบบว่าเป็นเป็นไก่น้อยไก่น้อย แล้วเป็นแบบว่าไก่น้อย อันนี้อะไรเอ่ย ดอกไม้ สวยดีเนาะ เขาทำแบบว่าหลากหลายอะมากมาย มาทางนี้ดีกว่า อ๋ออันนี้เป็นแบบรูปถ่ายรูปวาดโอ้รูปวาดสวยมาก เออวนวน อ๋อ อันนี้เป็นสมุนไพรนะครับ ยาหม่อง หนึ่งร้อยบาทนะครับ อ๋อหลากหลายอยู่นะนี่ เอามาดูผลไม้ ร้านผลไม้นะครับ อันนี้ก็จะมีกระท้อนนะครับ กระท้อนแช่อิ่ม กระท้อนทรงเครื่อง สตรอเบอรี่สองร้อยนะครับ อุ้ยนี่มีแบบว่าขนมต้มด้วยทุกคน ขนมต้มอยู่ที่ หกสิบบาทนะฮะ นี่ขนมนมเนย อ่ะเดี๋ยวเราพาไปดูอีกฝั่งนะ อุ้ยนมต้มมันนี่น่ากินมากเลยนะ ก็คือ ก็จะเป็นแบบแต่งชุดสไตล์ชาวเหนือเจ้านะ อ่ะเดี๋ยวพาไปดูด้านนี้ ดูฝั่งนี้ซิว่ามีอะไร พอดีแบบคนเยอะนิดนึงเราอาจจะแบบว่าแทรกไปแทรกมาหน่อยนะทุกคน เราอาจจะแบบแทรกไปแทรกมา <laughs> นี่ อันนี้แบบว่าหมูย่าง หมูย่างนะฮะ หมูย่าง เดี๋ยวพาแบบอ้อมไปดูทางนี้ เนื่องด้วยว่าคนเยอะนะ เราอาจจะแบบว่า แทรกไปแทรกมา <laughs> แทรกไปแทรกมาหน่อยนึงนะ ข้าวเหนียวกล่องสี่สิบอุ้ยข้าวปลูกงาสามสิบห้าบาทนี่อะโวคาโดปั่นก็มีนะทุกคน นอกจากว่าจะมีข้าวปลูกงาแล้วนุ่นข้าวกลอยข้าวเหนียวกลอยนะฮะ ก็มีเหมือนกันนะครับ อะโวคาโด โอ้เดี๋ยวพาไปนะตรงนี้อุ้ยอันนี้แบบน่ากินมาก น่ากินมาก ขนมกล้วยขนมตาลกล่องละห้าสิบบาทนะครับอุ้ยขนมกล้วยน่ากินมากเลยอ่ะนี่มีเมนูด้วย ขนมหวาน เราต้องซื้อเป็นแบบ ใส่กล่อง กล่องละห้าสิบนนมีแบบว่าเอ่อข้าวต้มมัดนะครับ มีซอขนมใส่ไส้นะครับ ขนมใส่ไส้ข้าวต้มมัดจะอยู่ประมาณยี่ข้าวต้มมัดก็ประมาณยี่สิบ นี่ขนมตาลขนมกล้วย ขนมหวานก็อยู่ที่สี่สิบบาทนะครับสามสาม สามกระปุกอะสามกระปุกหนึ่งร้อย น่ากินทั้งทุกอย่างเลยอะ <laughs> ขนมร้านนี้น่ากินทุกอย่างเลยอะ
วันนี้นักไปยังไงเรื่องนี้
เดี๋ยววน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 เดี๋ยวพาดูวนดู
ขอบคุณนะครับ ครับถ้าหิวน้ำดื่มก็ทางด้านหน้าผมเลยนะครับน้ำซุป
อ่ะเดี๋ยวพามาดูแบบบรรยากาศด้านหน้านี้ก็คือ
สมุนไพรด้านนั้น น้ำสมุนไพรแท้ๆเลยนะครับ
ถ้าใครซื้อสินค้ามาแล้วนะครับ สามารถที่จะเดินมาตรงบริเวณด้านนี้ได้นะฮะนี่มันจะมีแบบว่าเวทีนั่งเป็นขันโตกเล็ก ๆ อยู่ตรงนี้นะฮะมานั่งแบบว่ารับประทานอาหารต่างๆได้เอาเดี๋ยวมาดูด้านนี้ป๊าดนี่ขนมตาล
ครับเรื่องเพลง แม่บ่าว หลายๆเพลงเลย ชื่อเพลงว่าม่วนขนาด
มีขนมตาลมีกล้วยมีแบบอะไรเงี้ยนะ
ของอาจารย์
ขนมเปียกปูนข้าวเหนียวกรอยก็มีนะฮะขนมต้มอะไรเงี้ยนะ นู่นด้านใน มีน่ากินทุกอย่างเลยทุกคน นี่มีข้าวข้าวจี่ข้าวจี่
พี่สาวบอกพอจันเป็งเขาว่าจันเป็งนั้นขี่รถเก่งคันโก้เป็นนะครับ
ข้าวจี่ยี่สิบนะครับ ข้าวจี่ยี่สิบหรือว่าจะเป็นแบบว่าข้าวเกลียบว่าวหรือข้าวโป่งนั่นเองนะฮะก็จะอยู่ที่สี่สิบบาทนะข้าวควบ
แต่ก่อนเล็บดอกบ่โอ้
ข้าวควบนี่สี่สิบข้าวแคบเนี่ย
เดี๋ยวนี้โอ้ เป็นคนชาวเวียง
ข้าวแคบก็สี่สิบ
ขอบคุณครับ
โอ้ด้านนี้มีแบบ อะไรอีกอะ
จะจำเนื้อได้ก็ไม่ได้เล่นเมินขนาดนั้นเพลงนี้พี่
มีเป็นแบบถั่ว เป็นแบบว่าเป็นถั่วเป็นเอ่อถั่วทอดนะครับห้าสิบบาท
เอาเอาเพลงนี้ก่อนก็แล้วกันนะครับ
ถั่วลูกไก่ก็มีนะฮะถั่วลูกไก่หรือจะเป็นถั่วปักอ้าก็มีเนี่ยแบบว่ามะม่วงแผ่นมะม่วงแผ่นอยู่ที่กล่องละห้าสิบบาทหรือหนึ่งร้อยบาทแล้วแต่นะครับนี่เวทีการแสดงโอ้โหแบบอลังการมากอะ ทางภาคเหนือเจ้า ด้านหลังนี้คือเป็นแบบทางฝั่งซ้ายจะเป็นทางด้านของภาคเหนือนะครับ เจ้าทางเหนือ ทางขวาจะเป็นเอ่อ เจ้าราชวงศ์จักรีนะครับเขาก็จะแบบว่าให้มีสองฝั่งนะฮะ อ่าไปเดี๋ยวเดินต่อไม่แน่ใจว่าจะได้ยินชัดหรือเปล่าเพราะว่าเสียงเพลงดังมากเลยทุกคน อันนี้ฝั่งอาหารเหนือหมูเกลือนะครับ หมูเกลืออ่าเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศคร่าวๆก่อนนะครับ คือเรา <laughs> เดี๋ยวเราวนๆนะเพราะว่าแบบว่าแต่ละที่คนก็จะเยอะนิดนึงนะฮะ อ่ะป่ะเดี๋ยวเดินต่อ เดี๋ยวเราจะเดินแบบยาวๆให้ดูแบบบรรยากาศเรื่อยๆ อ๋อมาดูด้านนี้ ด้านนี้จะเป็นหมูยอ หมูยอแบบแท่ง หรือว่าจะเป็นแบบหมูยอนึ่งนะฮะไม้ละยี่สิบบาท ด้านนี้จะเป็นข้าว เอ่อ ไส้อั่วไส้อั่วขีดละหกสิบ อ่ะป่ะเดี๋ยวเราแบบเดินย้อนกลับไป ด้านนู้นจะเป็นแบบร้านน้ำนะฮะ ให้ดูบรรยากาศด้านบน เนี่ยก็คือใครอยากดูวิวด้านบนก็สามารถแบบ <laughs> อยู่ด้านบนแล้วก็ส่องลงมาได้นะทุกคน นี่ อันนี้คือร้านน้ำนะครับเอาเราต้องกินน้ำบ้างแล้วนะ เราต้องกินน้ำบ้างแล้วนะ นี่เห็นไหม เนี่ยเราต้องกินแบบสิงคโปร์แล้วช่องสิงคโปร์ อ๋อ แต่ว่าก็มีคิวอยู่อ่ะเดี๋ยวเดินหมุนมาทางนี้หมุนมาทางนี้ ขอดูทางนี้ด้านนี้ก็จะมีแบบ โอ้ยอันนี้เป็นแบบว่า ขนมจีนนะครับขนมจีนน้ำยาต่างๆมีแบบว่าเอ่อธัญพืชนะครับสี่สิบบาทนะครับแล้วก็จะมีแบบข้าวโพดนะฮะน้ำข้าวโพดโอ้ด้านนี้มีแบบว่า เป็น เอ่อของผลิตภัณฑ์จากทางเหนือนะครับมีน้ำพริก นี่ โอ้นี่น่ากิน เอามาดูด้านนี้ดูด้านนี้ โอ้นี่นะฮะไส้อั่วนะฮะอันนี้คือกาดหลวง ย่อกาดหลวงมาไว้ที่ซีคอนสแควร์นะครับถึงวันที่ยี่สิบแปดนะทุกคนอันนี้ก็จะเป็นว่าเขา เนี่ยเป็นแบบอ๋อมีน้ำตาลอ้อยมีน้ำตาลอ้อยน้ำตาลอะไรเขาด้วยนะมีน้ำตาลหลากหลาย ให้ดูบรรยากาศ เรารู้สึกเรารู้สึกคุ้นเคยเพราะว่าเราไปงานแอลตลาดกาดหมั้วบ่อย <laughs> เราจำคุณป้าได้เมื่อกี้ <laughs> จำเราจำคุณป้าที่แบบว่าเออเป็นคุณป้าคุณยายนะ นี่เขาจะมีแบบว่าอย่างนี้ด้วย ดอยอินทนนท์เจ้า อ่าย่อย่อดอยอินทนนท์มาไว้ที่ซีคอนเลยเดี๋ยวโอ้ยน้องม้า ย่อดอยอินทนนท์นะครับนี่อย่างนี้ ทำเป็นแบบดอยอินทนนท์เล็กๆไว้ อ๋อข้าวหลามนี่ข้าวหลามก็คือมาย่างกันตรงนี้เลยทีเดียว มาปิ้งมาเผากันเลยตรงนี้เลยข้าวหลามนะครับ อ๋ออันนี้ขนม โอ้ย น่ากินเชียว
อันนี้กล่องละสี่สิบ
อืม อ่ะเดี๋ยวให้ดูด้านนี้ ก็คือเราแบบถ่ายยาวๆเลยเราไม่จะไม่ <laughs> ยังไม่ได้ตัดเลยนะเดี๋ยวแบบว่าถ่ายเรื่อยๆยาวๆไปนะฮะข้าวเหนียวกลอยทุกคนนี่ข้าวเหนียวกลอยข้าวเหนียวมะม่วงเจ็ดสิบข้าวเหนียวกลอยก็มีนะฮะหกสิบบาทหรือว่าจะเป็นข้าวเหนียวหน้าต่างๆก็มีนะครับนี่ไงเมื่อสักครู่ที่เรามาฝั่งด้านนี้ ร้านที่แบบ เราให้ดู อ่ะเดี๋ยวไปไปดูอีกฝั่งหนึ่งนะฮะ นี่ร้านน้ำปั่นนะครับ มาดูทางด้านนี้ซิว่ามีอะไรด้านนี้ก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวนะครับ อ๋อ อันนี้แบบเอาร้านยำร้านน้ำ
ครับ
โอ้ ประมาณนี้นะฮะ
ตรงจากนั้นนะช่วงของผมนะพักซ้อมช่วงพักซ้อม
ร้านค้า ทางด้านนี้เป็นน้ำพริกนะครับน้ำพริกหมูฝอยนี่มีน้ำพริกหลากหลายเลย ผัดพริกขิงหมูย่างน้ำพริกกากหมูนะครับ ใครแบบสนใจมาว่าช้อปปิ้งน้ำพริกน้ำพริกแมงดาหอมมาก น้ำพริกแมงดาหอมมากทุกคน มีแบบว่าเยอะแยะเลย น้ำพริก เดี๋ยวเราวนกลับนะ เราวนกลับไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ อะไรข้าวหลาม สดสดร้อนๆ เดี๋ยวพาออกมาทางนี้อันนี้มีเครื่องเงินด้วยนี่ไง มาช้อปปิ้งเครื่องเงินหรือว่าจะเป็นแบบผ้าถุงเสื้อผ้านะครับทางเหนือเนาะสามารถมาช้อปปิ้งเสื้อผ้าทางเหนือได้เนี่ยเป็นเสื้อคุณผู้ชายเสื้อสุภาพสตรีหรือเป็นผ้าถุงอะไรเงี้ยนะครับมีหมดเลยเนาะอ่ะเดี๋ยวลองแบบเดินดูทางนี้ก่อนนะครับว่ามีอะไรเพิ่มเติมโอ้ อันนี้ก็จะเป็นแบบ
ขอมีความสุขนะนะครับทุกท่านเลยนะครับสำหรับ
เอ่อ พืชผักดอกไม้อะไรต่างๆที่แบบว่ากินได้นะครับ
เริ่มเลยนะครับของกินนะครับเราไม่ได้พอ
เยอะมาก
ขอมีความสุขนะครับ
ดอกไม้กินได้
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
อุ้ยดอกงิ้ว <laughs> ดอกงิ้วนี่คือกินบ่อยเพราะว่าชอบกินน้ำเงี้ยว เนี่ยก็จะเป็นแบบบรรยากาศภายในงานอันนี้เป็นแบบว่าโซนกาดหลวงนะครับ เราเดินเดินมาฝั่งหนึ่งเหลืออีกฝั่งหนึ่งฝั่งด้านนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะพาไปเดินดูบรรยากาศของกินกันต่อนะครับ ตอนนี้เราเดินเข้ามาในโซนที่แบบว่าเป็นเอ่อข้อมูลต่างๆนะครับ นี่ ราชกุมารีศรีนครพิงค์นะครับ พยศยิ่ง ราชชายาอะไรก็จะมีแบบว่าข้อมูลไว้อันนี้คือโอ้ยหุ่นนะฮะ นี่แบบว่า สวยงาม ไปเดี๋ยวไปเดินต่อ อ๋อด้านนี้มีกระเทียมมาขายด้วยอ่ะ หมูนี่เห็นไหมหมู แคบหมูแคบหมูแปดสิบนะครับ อันนี้หนึ่งร้อยนี่มีน้ำพริก คือถ้าใครมาต้องมีแคบหมูไส้อั่วน้ำพริกหนุ่มอะไรเงี้ยมันเป็นแบบสิ่งที่เอ่อคนทั่วไปสามารถรับประทานกันได้นะครับ
Wisdom and kindness of Princess Dandarismi,
แต่ว่าแบบว่า ก็หลากหลายนี่มีน้ำพริกหนุ่มน้ำปูนะฮะน้ำพริกหนุ่มปลาร้า หรือว่าจะเป็นน้ำพริกข่านะครับโอ้เรากินหมดแล้วนี่
Shopping Mall
<laughs> เรากินหมดแล้วนี่น้ำพริกตาแดงอย่างเงี้ย
intentions in the field of culture so that
โอ้ ขนมขนมครกโบราณนะฮะ ขนมครกโบราณก็คือเป็นแบบว่าขนมครกที่เป็นแบบแป้งเอ่อแล้วก็แบบมี อาจจะแบบผักนิดหน่อยอะไรเงี้ยนะอาจจะไส้ไม่เยิ้ม อร่อยนะตามสไตล์โบราณ เอาเดี๋ยวเรามาเดินดูด้านนี้นะครับอันนี้นะเป็นน้ำผึ้งมะนาวนะฮะน้ำมะนาวแท้แน่นอนนะครับ <laughs> น้ำผึ้งมะนาวแท้แน่นอนนะฮะอันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยว
And handicrafts to make
ร้านน้ำต่างๆนะ
enjoy the enrichment of Lanna style.
นี่ไข่ปาล์มนะครับ
To the twenty-eighth at Seacon Square Srinakarin Shopping Center.
ให้ดูแบบ ก็คือย่างกันสดๆ
Please
ร้อนๆกันเลยทีเดียวไข่ปาล์มอยู่ที่กระทงละยี่สิบบาทนะครับทุกคน ใครอยากได้ก็คือแวะมาตรงนี้ได้เลยในไข่ปาล์มยี่สิบบาทก็เดี๋ยวเขาจะมีแบบว่าการแสดงของ ตีฆ้องตีแบบกลองชัย
Lanna dance
ด้านนี้แบบอาหารโอ้ยน่ากินหอมมากหอมมาก
On this special occasion, Monfy would like to present
อื ม
the elegant and charming
ให้ดูแบบว่าอันนี้มีแบบไก่ปิ้งหกสิบบาทมีตับปิ้งมีอะไรเงี้ยนะ
Lao dance, the Kanto dance, Sibat Chai drum, the sword dance,
อืม ส่วนด้านนี้เราแวะมาดูเสื้อผ้ากันนะครับโอ้ยด้านนี้ก็มาจากลำพูนนะฮะ
Princess Dadaresmi,
นี่ ผืนละประมาณ สองพันห้าร้อย ถึง สามพัน บาทนะครับ โอ้ยคือเขาแบบทอกันแบบอย่างนี้เลยนะก็คือทอมือนะฉะนั้นก็ราคาก็อาจจะแบบนิดนึงเนาะ
The musical dance,
อืม สวยงาม
of Lanna's multiculturalism. May everyone enjoy the Lanna performing arts until July the twenty-eighth at
โอเค ไป โอ้สวยมากผ้า ผ้ายกฝ้าย ลายพิกุลล้อมลายพุ่มเงินพุ่มทองแล้วก็ลายล้านนานะครับ สวยมากทุกคนผ้าถุง การทอผ้านะอันนี้การทำร่มนะครับ เอ๊ มีแบบ มีร่มมีอะไรอย่างนี้ด้วยนะนี่ สวยงามกระดาษสาทำร่มจากเอ่อผ้าจากกระดาษอะไรเงี้ยนะ โอ้ด้านนอกก็มีอ่ะเดี๋ยวดูด้านในนี้ก่อนนะ โอ้ขนม คือขนมหอมมาก โอ้ยมีเยอะมากเลยทุกคน จะกินขนมหอม ขนมหอมมากเลยครับข้าว อืม อ่ะโถ ไป เดินต่อ อุ้ยขนุนใหญ่มาก เฮ้ยนี่ข้าวปาดบอก ขนมชั้น ขนมไข่มีกล้วยมีอะไรอย่างงี้ด้วยนะ อุ้ยนี่เป็นแบบเป็นกล่องใหญ่เลยอะ เขาทำเป็นแบบกล่องใหญ่ๆไว้ นี่อันนี้เป็นแบบว่า ขนมชนิดต่างๆนะครับก็จะมีแบบว่ามากมายหลากหลาย โอ้นี่เห็นไหม ขนมหวาน ก็จะมีอุ้ยนี่แบบเยอะมากทุกคนขนมด้านนี้ สดสด
มีใครจะสั่งอะไร
สดสดแซ่บแซ่บ
ไอแซนนะกว่าอะไรมันจะหลุดออกจากปากมันอ่ะ
โอ้ โอ้เขาทำแบบเขาทำเรื่อยๆนะแล้วก็แบบว่าขายเรื่อย
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม
โอ้ทางด้านนี้ก็จะมีแบบว่าขนมอ่าเป็นยำขนมยำขนมเส้นนะครับยำขนมจีนนั่นเองนะฮะ วิโมซิลิ มาลองเดินดู ยำขนมเส้นเฮ้ยนี่มีแบบว่า ของกินทางนี้ก็มีข้าวเปิด นี่ทุกคนข้าวเปิดหกสิบบาท อูอะโวคาโดอุ้ยอะโวคาโดเป็นกล่องนะครับ เขาทำเป็นกล่องให้ด้วย มีเป็นน้ำอะโวคาโดแล้วก็เป็นอะโวคาโดเป็นกล่องอย่างนี้ ฝั่งนี้เนี่ยเป็นแบบขนมจีน มีแบบขนมจีนน้ำเงี้ยวมีข้าวซอยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ โอ้นี่มีแบบไส้อั่ว ก็คือไส้อั่วขีดละหกสิบแล้วก็มีแบบก๋วยเตี๋ยว อืม น่ากินเชียว เห็นปะ ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยว ธรรมดาหกสิบใส่เกี๊ยวบวกสิบบาท อันนี้คือแบบบรรยากาศเนี่ยสั้นพาเดินดูแบบโซนของกินด้านในแล้วนะครับเดี๋ยวออกไปดูโซนด้านนอกกันอีกนิดนึงโอ
แล้วก็มีการเปลี่ยนชื่อดอยเป็นดอยอินทนนท์ในตีเพราะว่าเป็นเมืองพระโลก
้ นี่ข้าวปุกงา อุ้ย ปูปู
เป็นที่สุดของโลก
มีน้ำ
เจ้าในเรื่องงานจักสาน
อ๋อมีปูอ่อง
ถ้าเป็นเรื่องเสื้อผ้าที่แต่งกายของเจ้าล้านนามีความ
มีปู
เจ้า
มันปู
นี่ก็จะเป็นพี่น้องชาติพันธุ์ที่เป็น
อ่าข้าว
แล้วก็
ตอนนี้เป็นกับข้าวหมูทอดนะครับ ยำอ่ะมีหมูยออุ้ยตรงนี้มีรถด่วนรถด่วนรถด่วนขบวนสุดท้าย ก็จะเป็นแบบอาหารเหนือหมูยอไส้อะไรเงี้ยนะคือซันเนี่ยต้องซื้อ <laughs> เพราะว่า เพื่อนเป็นคนเหนือเพื่อนชอบกินอาหารเหนือเจ้าแล้วก็ต้องซื้อไปนะเจ้า นี่เห็นไหม โอ้เดี๋ยวต้องซื้อแคบหมูเจ้าแคบหมูแบบแคบหมูติดมันเท่านั้นเจ้าเอ่อถ้าเป็นแบบแคบหมูแห้ง ไม่ชอบเจ้าต้องต้องมันเท่านั้นเจ้าแล้วก็เอ่อไส้อั่วเจ้ามีเอ่อน้ำพริกหนุ่มเอ่อน้ำพริก น้ำพริกข่าเจ้าอันนั้นเนี่ยจะกินเยอะ จะกินเยอะอยู่นี่นี่นี่แต่มันต้องเป็นมันต้องเป็นแคบหมูแบบมีมัน นี่ อ่ะเดี๋ยวเดินไปทางนู้นต่อนะครับนู้นนู้นเห็นไหมมันยาวๆไปนู้นเลย อ๋อนี่เป็นข้าวเหนียว ข้าวเหนียวข้าวนึ่งใส่มีแบบใส่ธัญพืชอะไรด้วยนะทุกคน ถ้าแบบถ้าข้าวเหนียวธรรมดายี่สิบ อะไร ว้า แคบหมู มีเขาแบบขนมจีนเอ่อหรือว่าจะเป็นข้าวซอยอะไรเงี้ยนะครับเยอะแยะมากมาย อยากกินอะไรก็ลองแวะมา นี่กับข้าว นี่แกง แกงถุงใหญ่มาก นี่ ไป เราพาไปเดินดู
แป๊บเดียวรอแป๊บเดียว